สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ อุ่หน่อไม้ มีข้าวต้ม มีบักม่วงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผัดหมู ผัดใส่บักถั่วเนาะจ้า มาเด้อค่ะ แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ ค่ะ อุ่หน่อไม้บ้านเฮาเนาะค่ะ ซื้อมาเด้อค่ะทุกท่าน ซื้อมาค่ะ เจ้านี้กับข้าวอร่อยมากค่ะ มาค่ะทุกท่าน ข้าวต้มเนี่ยฝีมือพี่สาวนะคะ ฝีมือพี่สาว มาจากเมืองสกลนะคะ มาจากเมืองสกล พี่สาวเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ พี่สาวห่อเองกับมือเลย มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ นำกันทุกท่านจ้า มา เนี่ย ผัดหมูใส่ถั่วก็น่ากินมากเนาะค่ะเนาะ อุ่หน่อไม้ แซ่บๆ มาค่ะทุกท่าน มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ มา ถือจานข้าวมาเลยค่ะ ส่ำนี้ก็อิ่มเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ด้วยกันค่ะทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่นกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พี่นกไร้รังพาเที่ยวได้ทำคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ